ข้อที่สองร้อยสิบหก สอุปาทิเสสสูตร โสดาบันสามจำพวก โสดาบันถือเป็นผู้ที่เข้าถึงการปฏิบัติธรรมอย่างมั่นคง และไม่มีโอกาสถอยกลับไปเป็นปุถุชนอีก เป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น คือผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน ในพุทธศาสนา โสดาบันแบ่งออกเป็นสามจำพวก ตามลำดับความก้าวหน้า ในการปฏิบัติธรรม ได้แก่ จำพวกที่หนึ่ง เอกพีชี คือผู้ที่เกิดอีกครั้งเดียว เป็นโสดาบัน ที่ละกิเลสสำคัญสามอย่างได้ ได้แก่สักกายทิฏฐิ คือความยึดมั่นในตัวตน วิจิกิจฉา คือความสงสัยในพระรัตนตรัย และศีลัพพตปรามาส คือความยึดมั่นในศีลพรตที่ผิด เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล พอประมาณในสมาธิ พอประมาณในปัญญา บุคคลประเภทนี้จะเกิดอีกเพียงครั้งเดียวในโลกมนุษย์ ตามสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อบรรลุความเป็นอริยบุคคลขั้นต่อไป จำพวกที่สอง โกลังโกละ คือผู้ที่เกิดไม่เกินเจ็ดชาติ โสดาบันประเภทนี้ยังคงต้องเกิดอีก จะท่องเที่ยวอยู่สองหรือสามชาติเท่านั้น แต่ไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล พอประมาณในสมาธิ พอประมาณในปัญญา กิเลสที่ละได้ เริ่มเบาบางลง แต่ยังไม่ได้กำจัดอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับเอกพีชี ยังคงอยู่ในวงจร ของการเวียนว่ายตายเกิด ในรูปแบบที่ดี จำพวกที่สาม สัตตคตุปรมะ คือผู้ที่เกิดอีกเจ็ดชาติ เป็นโสดาบันที่ละกิเลสเบื้องต้นได้ แต่ยังมีกำลังปฏิบัติที่ยังไม่สมบูรณ์ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล พอประมาณในสมาธิ พอประมาณในปัญญา จะต้องเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติเป็นอย่างยิ่ง ในโลกมนุษย์หรือเทวดา แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เป็นผู้พ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติวินิบาต